ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป โอ้ย เองอย่าเพิ่งนะครับ มาได้จะปั่นรวบต่อ VIP ก็เชิญนะครับ แล้วก็ไปกลับรถตรงนู้น
27 คัน ดูนะครับดูนะครับโอ้โห ข้างบนระวังให้ดีนะครับข้างบน ไปแล้วรุ่น M30
ออกมานะครับเคลียร์ทางให้ด้วยครับ ข้างหน้าเคลียร์ทางให้ด้วยครับ
สวยงามครับสวยงามลงเป็นระดับโอ้
แล้ว2 4 T1 7 O 7 O 1 6 T 3
ปั่นมานี่ว่าจะถอดการมินให้ที่บ้าน พอดีก็ลงยาง
5 5ครับ 2เก่งมากครับเก่งมาก เข้าเส้นเลยครับ การเข้านะครับ T17 เข้านะครับ T3 อันนี้หนึ่งรอบครับ อันนี้หนึ่งรอบครับ T4 N 8เก่งไปครับ N 5ครับ เข้าแล้วครับ
ทีม Green Tiger by High Intertech ครับ
มองไม่เห็นเลย ทำไมก็แจกกันแบบนั้นนะ
เห็นไหมครับช่างภาพเห็นไหมครับถ้าไม่เห็นบอกใหม่นะครับ
เห็น
ที่สองครับเด็กชายรักคุณเหนบ้องครับ โลโมไซเคิลครับ โลโมไซเคิล ยิ้มกว้างๆเลยครับอนุญาตให้ยิ้มได้ที่สามครับเด็กชายนันทกรนนทแก้วครับเล็กไบค์ครับ ที่สี่ครับเด็กชายพงพีระพงอายุกูลครับ เสือเท่าชุมแสงฟาร์มเห็ดเจ้าคุณครับ โอ้เสือเท่านะตัวจิ๋วนิดเดียวครับตัวนิดเดียว ที่ห้าครับเด็กชาย ประพลสันจินดาดวงครับ ไบชัยภูมิครับ ทูไบชัยภูมินะครับนี่ทูไบชัยภูมิที่หกครับเด็กชายพีรพงศ์ ตรีน้อยครับ IRPC ครับ
ประกาศชื่อทีมไม่อยู่ยังไงมากระซิบบอกได้นะครับ
บอกได้เลยนะครับขออภัยนะครับ
กระซิบบอกได้เลยนะครับ
เด็กชายที่เจ็ดครับเด็กชายนิโคลัส เลนลันครับอุดร MTB ครับ ขาแรงครับ วิ่งเอง โมไซเคิลชลบุรี
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วย
ลำดับที่สองครับเด็กชายที่วากร วงเทียนเล็กใบสลับโบครับ มากาโม่เลยไง กาโม่นะครับเด็กชาย5ครับเด็กชายปฏิพัฒน์ศรีคามครับชุมพวง MTB ครับ
ลูกคนประกาศ ปีหน้าจะเอาที่หนึ่งให้ได้ใช่ไหม
ที่6ครับเด็กชาย เพราพงพันธ์ครับสาแสนคนแรง 2,000 ครับ คนแรง 2,000 ที่7ครับเด็กชายกิรติ เศรษฐีนนท์ศรีพลครับเศรษฐีพล ที่8ครับเด็กชายแทนคุณเห็นว่องครับโลโมไซเคิลชลบุรีครับ ที่9ครับเด็กชายณัฐพลเลิศไทยสงครับชุมพวง MTB ครับ และที่10ครับเด็กชายฐานพัฒน์เกียนวาปีครับ Little Box Little Box MTB ครับ
นักกีฬาลงมาครับถ่ายรูปกับท่านประธาน ตรงนี้เลยครับ เดินมาครับมาเลยคนละฝั่งนะครับฝั่งนี้ห้ามาหมดเลย ตอนบ่ายจะได้เต้นอีกนะครับเนี่ย เอาสวยๆครับ
คำครับ SV Bike ครับ ครับ ที่2ครับนายชินภัทรสุขจันยาครับนิพาพืชผลครับ ตั้งครับแชมป์ วันนี้เอาที่2ให้น้องมั่ง ที่3ครับเด็กชายศิลภพสอนปากพิงครับ A2 Bike ชัยภูมิครับ ที่4ครับเด็กชายณชนสุขเอี่ยมครับชอนำชัยลิสซิ่งเน็ตครับ ที่5ครับเด็กชายรัตภูมิศรีประภาครับเสือ2ห้อง ขออนุญาตท่านนายอำเภอยืนตรงนี้เลยครับนักกีฬาได้ตรงนี้แหละ เด็กหญิงพีรัตยา พงพัฒนกุลนะครับ Little Fox MTB ที่2ครับเด็กหญิงกุศนา กันภูมิมานครับ กันภูมิมานขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ ที่3ครับเด็กหญิงทันชนกอยู่สถิตครับ Fisherman Friend Fisherman Friend ส่งเข้าประกวด ที่4ครับเด็กหญิงพิมพ์ชนกเดี่ยวคุณทศครับ PCS โคราชครับ ที่5ครับเด็กหญิงชินรุ่งโชติวัฒนาครับ ขยับขึ้นมานิดหนึ่งขยับขึ้นมานิดหนึ่งขึ้นมานิดหนึ่งครับเรียนเชิญท่านอำเภอหนึ่งในชีวิตครับมาที่ชุมพวงแล้วได้ถ้วยครับ ไม่เอานะครับกินเหล้าแล้วนอนไม่ดีครับต้องนอนอย่างเดียว ที่1ครับ คุณนิรันดร์ก้อนคำครับยูนิตไทย น้องครับหลบทางหน่อยครับ
น้องพิตตี้ครับอย่ายืนบังกล้องนะครับบังนายอำเภอ
งานแรกครับงานแรกครับ
เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นคนมอบ
ใครจะจ้างก็ติดต่อผอ.นะครับ ขอข้าวมื้อเดียวครับ
อย่าบังท่านประธานนะครับ
องอะไรไปมองเลยทีนี้เขาเขินครับที่สองครับ
ระวังจะตกเวทีด้วย
คุณประพันธ์ควบพิมายครับเสือนิพาพืชผลครับ พี่เสือนะครับเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มเสือนะครับ ต่อไปคุณ ดาบัส อ่าน ดาบัสวินเนี่ยครับ ครับขอบคุณครับ ที่ว่า ขอบังเหรอ เอาพี่ที่หนุ่มๆเขาสิเอาหนุ่มๆนะครับพี่ ที่หนึ่งครับนางสาวศิริลักษณ์วาระเพียงครับจากนครพนมครับ แชมป์ครับ กล้องนะครับหมอครับ กล้องทางนี้ด้วยครับ ที่สองครับนางสาวพันนิพาณรงค์ชัยครับ PCS Racing Team นะครับ ครับที่สามครับ คุณมาลัยนันทปัญจพรครับการบินไทยนำใจมิสเตอร์วีครับ ที่สี่ครับคุณวันเพ็ญแก้วมงคลครับอูคนชุมเกาะโพไบค์ครับ ที่ห้าครับคุณธนพรใจยา คุณธนพรใจยาครับ เต็กกัดเซงครับ อ่านผิดขออภัยนะครับจากสระบุรีนะครับ ที่หกครับคุณกนกนันนะครับสิงห์รัตนกุล ที่เจ็ดครับเด็กหญิงชินรุ่งโชติวัฒนาครับนี่ข้ามรุ่นมาแข่งนะครับผู้สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับถ่ายภาพครับ คุณหมอครับถ่ายภาพครับ ยอดครับ MS ที่หนึ่งครับมิสเตอร์ฟรี เอเชียบิ๊กครับไบค์ครับเอเชียไบค์ ครับ โอเคครับที่สองครับคุณสมคิดซื่อสมานครับเสือตราดครับมาไกลครับ เสือตราดครับมาจากตราด ที่สามครับคุณประกอบภูมิสิริชโยครับ เจมบุรีครับ จันทบุรี สุดยอด ที่สี่ครับคุณพิสนัทครับศรีประสาทครับ วิสันครับศรีประสาทกลุ่มเพื่อนสัตหีบ มาจาก ภาคตะวันออกเลยนะครับ คุณพานุครับลำดับที่ห้าคุณพานุสมุทร คีรี ยูนิตไทยครับ ลำดับที่หกครับคุณวิรติ ผู้คิดครับ เพื่อสุขภาพวัฒนานครสระแก้ว สระแก้วก็มาได้ถ้วยเยอะนะครับ ที่ 7ครับภูริวัฒน์ศรีสดครับอ่าวคีรีครับ โอ้โห อ่างคีรีครับอ่างคีรี เขาเติมวอแหวนมาให้ ขออภัยครับอ่าวคีรีนะครับที่ 8ครับคุณ ตะกร ตวงนวกุลครับบุรีรัมย์สิงห์เมือง เสียงสิงห์เมืองแป๊ก ที่ 9ครับคุณประสงค์เมืองบนครับราชสีมา78ไป ท่านที่ 10ครับคุณบุญร่วมชัยชมพูครับชมรมจักรยานสูงเนินปรบมือครับ รุ่นตำนานครับเนี่ยยังเหลืออยู่คุณสุจัญญาครับเสือพิมายนิพาพืชผล กล้องครับกล้อง
โอ้ยนางงามนะ
ดูกล้องเลยครับดูกล้อง ดูกล้องหันหน้าใส่กล้องหน่อยนะครับ ลำดับที่ 2ครับณัฐวุฒิศรีเนตรครับเอเชียไบครับอาชีวะสระบุรี ที่ 3ครับ กวิน สถานผลครับกองทัพภาค 2ครับ กองทัพภาคที่ 2นะครับ ที่ 3ครับที่ 4ครับชินภัทรสุยแสนครับโจโมไซเคิล โจไมไซเคิลโจไมไซเคิล โมนะถูกแล้วนะ เอามาอย่างนี้นะครับขออภัยนะครับผิดพลาดยังไงก็เคลียร์กันเอาเองที่ 5คุณธนวัฒน์หาดกระโทกครับโชคชัย ที่ 6ครับธนวิทย์มลิซ้อนครับสไมลี่ โลลิงคิมสไมลี่โลลิงคิม คุณเฉลิมวุฒิอาสุมนครับเสียหายหมดเลยเนี่ย เอทูไบชัยภูมิครับ ที่ 8ครับ นนโม ฮะนันโมครับอุตตะ อนุ ตรียพงศ์ PCS โคล่า ที่ 9ครับจากพิวัฒน์สายพิมายนิพาพืชผล จิราธิวัฒน์ เขาเขียนจาก โอจากอยู่ เอาไม่เป็นไร ที่ 10ครับคุณอัตพันธ์สังน้อยครับ โจโมไซเคิลต้องนะครับ โจโม อนุญาตให้ยิ้มได้นะครับอนุญาตให้ยิ้มได้โชว์ด้วยครับ 1 2 3 รางวัลลำดับที่ 1ครับคุณพงเทพเนรกูลครับปาร์ตี้ไบบ้านบึงชลบุรี ที่ 2ครับจ่าสิบเอกสุรัตน์นันทปัญญพรครับการบินไทยชอนำชัยมิสเตอร์ ลำดับที่ 3ครับจ่าเอกสามารถพิมานศรีครับฐานทัพเรือสัตหีบ ไร่ขุยฝุ่นกระจาย ฝุ่นกระจุยอะไรมากระจุยกระจายมาทั้ง ที่ 4ครับคุณมนตรีบุญเสน่ห์ครับ โลโมไซเคิลชลบุรีถ้าเขียนวันนี้อ่านออกอยู่
ใช้เก่งภาษาอังกฤษ
ลำดับที่ 5ครับอำนาจเนียมคำครับโคกสำโรงไบ ครับ โคกสำโรง
หมอเมย์
ลำดับที่6ครับคุณเจตจำนงแซ่ตางครับเทศบาลบ้านบึง
มาเตรียมมอบรุ่นต่อไป
นี่ชนะเพราะแว่นครับพี่ เขาดีใจครับ แว่นมา ที่7ครับคุณอนุเทพดาบตำรวจอนุเทพศรีหาไตรครับเสือสองห้อง ยิ้มยังพี่ ยิ้มเลย ครับ ลำดับที่8ครับจ่าเอกชัชวาลเนียมเงินครับ อะไรครับนี่กระจุยครับไข่กระจุยโอ้โหแล้วมันเป็น ชื่อเล่นเนี่ยไข่กระจุยนะครับรู้จักกันไว้ ลำดับที่9ครับ พันจ่าเอกสำเริงแสงพันธ์ครับ นาวิกโยธินสัตหีบครับ นี่ทหารเรือมาปั่นนะครับ ที่10ครับคุณประนพ อุดมศิลป์ครับ แล้วทำไมไข่กระจุยอีกคนหนึ่งล่ะครับ นะครับที่หนึ่ง ครับคุณสุประชัยน้อยชัยพฤกษ์ครับพิริยะอินเตอร์โพลี กอนทีมนะครับ โพลีกอน ที่2ครับคุณธนพลจามรจินดามณีครับ
ต้อม
เจมบุรีจันทบุรีครับ เจมบุรี ที่3ครับคุณวุฒิพงษ์พิมพ์ปรุครับ เสือนิพาพืชผลครับ ที่4คุณพระราดอนสุวรรณวิจิตรครับ IRPC ไบ กรุ๊ป ที่5ครับคุณ ส อะไรพี่ สมัยไม่ทางการหาย คุณสมัยครับอินกลางครับ สมัย MTB นะครับ ที่6ครับคุณวิสูตรขวัญนาคครับ สาใบสิงห์บุรีนะครับสาใบสิงห์บุรี ที่7ครับคุณจรัญชนาพรบุญยพัฒน์ครับ พี่ไม้ครับพี่ไม้นะครับ ที่8ครับคุณอาทิตย์ ดุตระกูลครับปักธงชัย ที่9คุณขจรหานคำครับเฮงเจริญครับเฮงเจริญ ที่10ครับคุณณัฐดิต พานเพียรนะครับพี่ไมค์ MTB นามสกุลถูกไหมพี่ภาคเพียรนะครับภาคเพียรครับ
มาพิตตี้มา
สุดยอดเลยนะครับทั้งรุ่นเลยทั้งคณะเลย35ถึง39ครับก่อนนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ ที่หนึ่งครับ สิบโทประจักษ์สุวรรณาครับรบพิเศษลพบุรีครับโอ้โห สุดยอดทีมงาน ที่สองครับ คุณวชิราพร สงนอกครับ TCS Racing Team นะครับ ที่สามก็คุณอนบพรหมมาครับบ้านสวน ที่สี่ครับคุณสรายุทธนาสมโพธครับ WBC Bike by Hand ครับ ที่ห้าครับคุณนรินทร์ซื่อตรงครับเสือนิพาพืชผลครับ ที่หมาย ที่หกครับคุณนิรันดร์ก้อนคำครับยูนิตไทยแลนด์ครับ ที่เจ็ดครับคุณอนิรุทธ ลือจำเลยครับ โลโมไซเคิลครับ โอ้มาเยอะมากเลยโลโมไซเคิล ยึดพื้นที่ที่แปดครับคุณสิริชัยทวีทนบุญมาครับเอกไบค์ชัยภูมิ ที่เก้าครับคุณสุทัศน์เที่ยงจันทึกครับเขากระโดน สีคิ้วนะครับเขากระโดนเนี่ย เริ่มคุ้นละที่10นะครับคุณวิสูตรพลอยฉิมพลีครับปักธงชัย ครับถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพครับผู้หมวดถ่ายด้วยนะสปาร์เคน BMC ก้าวสู่อินเตอร์แล้วครับสนามชุมพวงครับ ที่สองครับคุณบรรจงเวชพิรมครับ Life and Living by Net ครับจังหวัดตากครับ ที่สามครับคุณ ประพจน์แต้ลำพัวครับธกส.สาขาชุมพวงครับ ที่สี่ครับคุณบุญจันทร์เพ็งพินิจครับ นี่ครับ ตะคิวครับเอาลงเขามาก็เอาตะคิวมาด้วยครับ ไม่น่าถือมาด้วยเลยเพื่อนก็เป็นตาม ที่ห้าครับเศรษฐนาครับเลื่อนครับนาคเลื่อนครับขออภัยครับราชสีมา78ใบ
ไข่เลื่อนไข่เลื่อน
อะไรนะครับนาคเลื่อนครับ
ไข่เลื่อนครับ
ที่หกครับคุณดุสิตลิ่มทองครับเสือพิมาย ที่เจ็ดครับคุณเกียรติศักดิ์เลิศเสาวนิชครับบุรีรัมย์ ที่แปดครับ คุณเพ่งชัยสวรรค์ครับพิมายครับ ที่เก้าครับคุณมณฑลทวินห่วงครับพิมาย MTB ครับ ที่10ไม่อยู่ครับที่10ไม่อยู่ครับ นะ เอาของพี่ไปเลยใช่ไหมครับ พันจ่าโทสุทิน พัฒนาเสนาครับ ราชนาวีเจมบุรีครับ ที่สองครับคุณสราวุธศักดีครับ ฟิชแมนเฟนเนี่ย ที่สามคุณสมหมายลักษณะ รัฐลักษณะนะครับ IRPC ครับ เขื่อนป่าสักนะครับที่สี่ครับคุณพิเดชครับขยันกิจครับ ขาแรง 2,000 นะครับที่ห้าครับคุณชัยวัฒน์พรหมยาลีครับ IRCPC ครับทีมครับ ที่หกครับคุณเสวกสุขประเสริฐครับสิงห์บุรีนะครับนี่สิงห์บุรีครับ ที่เจ็ดครับคุณสมศักดิ์ เบียดขุนทศครับราชสีมา78ไบ ฟิกชั่นนะครับ ที่แปดครับคุณประเสริฐสุวรรณนุวาท คุณประเสริฐวรรณุวาทครับโลโมไซเคิลครับ ครับ ครับ9คุณอวยพรครับคุณอวยพรสากรครับโลโมไซเคิลครับ และ คุณนิยมบุญศรีครับปตท.น็อก หนุกหนานนะนุกหนานเลยนะครับปตท.หนุกหนานนะครับ ขอบคุณนะครับที่สุดยอดครับโอ้